สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวโศจิรัตน์ป้อมยุคล ชื่อเล่นชื่อ FRONG อายุ สิบแปด ปี มาจากโรงเรียนเทพสาราประชาสรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูคือการร้องเพลง การเต้น และการเล่นดนตรีค่ะ หนูสามารถเล่นดนตรีได้ทั้งหมด สาม ชนิด หนึ่ง กีตาร์ สอง แซกโซโฟน สาม คีย์บอร์ดค่ะ กิจกรรมที่หนูเคยทำนะคะ มีมากมายเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นประธานชมรม To Be One โรงเรียนเทพสาราประชาสรรค์มีหน้าที่คอยควบคุมแผนงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ To Be Number One ด้วยค่ะ และหนูเป็นหัวหน้าวงโยธวาทิต หัวหน้าวงสตริง และเป็นพิธีกรของโรงเรียนด้วยค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศรองอันดับที่ สอง เหรียญทองแดง ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรม วงดนตรีร่วมสมัยค่ะ ได้มีโอกาสเข้าร่วม To Be Number One Camp รุ่นที่ ยี่สิบเก้า ได้รับเกียรติบัตรจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และหนูยังได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขัน To Be Idol ด้วยค่ะ รุ่นที่ สิบสาม หนูได้มีโอกาสไปนำธนาการให้กับหน่วยงานอื่นๆ ทั้งข้างในและข้างนอกโรงเรียนด้วยค่ะ หนูเป็นนักร้องนำวงสตริงของโรงเรียนค่ะ ได้เล่นเปิดงานให้กับงานต่างๆ ทั้งข้างในและข้างนอกโรงเรียนค่ะ หนูตั้งใจที่จะเข้าคณะนี้ตั้งแต่แรกที่หนูได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิชาและหลักสูตรที่เรียนทำให้หนูได้รู้ว่านี่แหละตัวตนของหนู เพราะมันตรงกับความสามารถที่หนูมีเป็นสิ่งที่หนูชอบมากที่สุดค่ะ หนูทำงานเกี่ยวกับการร้องเพลง การเต้นและทำงานเกี่ยวกับพิธีกรมาตลอดค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าหนูได้เรียนคณะนี้หนูจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ มาต่อยอดพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นค่ะ ความฝันของหนูคือการเป็นไอดอลค่ะ หนูอยากไปยืนอยู่บนเวที เป็นเสียงหัวเราะ เป็นรอยยิ้มให้กับทุกคน และหนูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนวงการ T-Pop ให้ไปไกลสู่สากลโลกด้วยค่ะ